I'm seeing beauty.
ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตครับผมจากชีวิตที่แบบว่า ทำงานหนักเกินไปไม่ได้หลับไม่ได้นอนพอ มีพี่ปิ่นเข้ามาก็ทำให้รู้ว่า ชีวิตเราก็ต้องแบบมีความสุขบ้าง
Do you wanna dance to the rhythm of your heartbeat? We could take a chance, leave the only one with no. This is the beginning of flying in the unknown. Tell me what you see, tell me.
ขอบคุณที่คอยดูแลเขาเป็นอย่างดี ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างเขา ทั้งในวันที่มีรอยยิ้มและมีน้ำตา แล้วก็ทำให้วันนี้มันเกิดขึ้นจริง
We can be anything.